Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ล่วงหน้าหนึ่งวันนะวันนี้
เออล่วงหน้าหนึ่งวันนะบอส
ฮะ ใช่ครับ
อ่ะ เป็นไงบ้างคะ
ครับผม
งาน
ครับสำหรับ
ใกล้จะเริ่มแล้ว
ใช่ก็ตื่นเต้นมากครับผมก็จริงๆ Dream Warrior Concert Presented by Goshon เนี่ยก็ มันเป็นคอนเสิร์ตที่ผม ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเนาะตอนที่คิดคอนเซปต์งาน Dream Warrior เนี่ยก็ใช้เวลามากกว่า 2 เดือนอีกอ่ะคือผมคิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าอยากจะทำแบบคือเราอยากทำคอนเสิร์ตที่มันสามารถ inspiration แบบว่า พวกแรงบันดาลใจต่างๆ ให้กับคนที่มาดูได้ แล้วก็ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มัน
แต่เรียกว่าจัดใหญ่มากกันเลย
ถือว่าใหญ่ครับผมใหญ่มากๆ อยากให้ดูในโชว์มากๆ เพราะว่า แบบ เล่นใหญ่จริงๆฮะใช่มีทั้งหลายโชว์มากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ แล้วก็เต็มที่มากซ้อมหนักทุกวันเลย
มันลงมือลงแรงเองทุกอย่างเลยสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้บอส
ใช่ครับ ทั้งลงแรงแล้วก็ลงไปดู process ต่างๆ ด้วยตัวเองทุก process เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์ตั้งแต่ stage และ stage show design อะไรเงี้ยเราก็มีการคุยมีการปรับให้มันแบบว่าดูแบบทำยังไงให้โชว์ดูแบบไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบแปลกใหม่สำหรับคนที่มาดูด้วยอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบทำอะไรที่มันใหม่ๆด้วย
มันเป็น Dream Warrior
ใช่ครับ Dream Warrior
มันสงครามความฝันเหรอ
เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งดีกว่าที่ไล่ล่าตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบว่าคือ คนเรา ทุกคนย่อมมีความฝันนะครับ แต่ว่า ในระหว่างทางที่กว่าจะไปถึงฝันจะเป็นยังไงของแต่คนก็ไม่เหมือนกัน วันนี้ทุกคนจะได้เห็นว่า Dream Warrior ของผมเนี่ยเป็นยังไงใช่ครับ
มันจะมีกี่ part บอส
พูดได้ไหมก็จะมีทั้งหมด
พูดได้
โอ้ ตั้งแต่ part เนี่ยจุดเริ่มต้นของผมกับเสียงดนตรีเลยครับผมแล้วก็มาเรื่อยๆว่าใน part ชีวิตเราเนี่ยได้มีแบบสิ่งอะไรที่มันแบบว่าทำให้เราเนี่ย ได้แบบไม่เป็นตัวเองบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่มันจะมีแบบว่า จุดเริ่มต้นที่รู้จักกับดนตรี พอเสร็จมาปุ๊บเจอสิ่งยั่วยุต่างๆ สิ่งแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาดูโชว์ว่าแบบจริงๆ โชว์นี้มันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวมี guest ด้วยที่ทำให้โชว์นี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเลยอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
มันชีวิตของบอสที่ มี passion เรื่องดนตรีมาตลอดเลยนะตั้งแต่
ใช่ครับใช่ครับมี passion เรื่องดนตรีมากแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบโอ้เมื่อวาน run through สะใจมากครับจริงๆ ใช่
line up เพลงยังไงครับมาทั้งหมดกี่เพลงคร่าว
โอ้ถ้าคร่าวๆก็ 20 เพลงฮะประมาณมีทั้ง ไทย จีนอังกฤษ อันนี้ก็คือ spoil แล้วเนาะไหนๆก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับสตรีมมิ่งยังสามารถ
เออเข้ามาซื้อได้
<laughs> ยังสามารถเข้าไปซื้อได้อยู่นะครับที่ Eventpop นะครับผมใช่ มี benefit ให้ลุ้นกันด้วย มีลุ้น video call ด้วยนะครับ ก็เต็มที่จริงๆ ขนาดผมยังเปลี่ยนสีเลย
เออ
รอบนี้เพราะไม่เคยเปลี่ยนสีผมเลยตลอดเข้าวงการมาตั้งแต่4 ปี ที่แล้ว
มันมีเพลงที่อยากร้องและอยากโชว์
มีเพลงที่อยากร้องอยากโชว์ แล้วก็นำกลับมาร้องใหม่ เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวในระหว่างทางก่อนที่จะเข้าวงการมาด้วย ใช่
มีเพลงพิเศษไหมคะเพลงพิเศษที่แบบเราตั้งใจสำหรับครั้งนี้โดยเฉพาะวันนี้โดยเฉพาะ
มันพิเศษทุกเพลงนะ
อ่า
ใช่ มันพิเศษทุกเพลงเลย
ถ้าเพลงพิเศษแล้วมีคนพิเศษไหมคะ
ไม่มีได้ไหม ไม่บอกได้ไหม
เออไม่บอกก็พอจะเดาได้เนาะ
อุบไว้ก่อน เดาไม่ได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ มันจะมีทั้งที่เดาได้และเดาไม่ได้ด้วยฮะอ้าวพิเศษจริงๆพิเศษจริงๆฮะ
อันนี้เริ่มอยาก
มีหลาย
แสดงว่ามี guest รับเชิญเยอะ
ก็ ค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่ามีทาง BGYO จากฟิลิปปินส์บอยแบนด์จากฟิลิปปินส์มาร่วมแจมด้วยในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับผมแต่ว่าจะมาอยู่ใน part ไหนก็รอชมในคอนเสิร์ต
อุ๊ยอันนี้จีบเข้ามายังไงคะเนี่ย
จริงๆเราเคยไปผมเคยไปทำงานที่ฟิลิปปินส์เนาะมีโอกาสได้ไปเหมือนเป็นเล่น คอนเสิร์ตที่นู่นเหมือนกันอย่างเงี้ยไปร้องเพลงแล้วก็เหมือนเราได้ไปแบบมี interview สัมภาษณ์กันเล็กๆน้อยๆครับกับวงนี้ตอนนั้นเนาะแบบไป sharing กันอะไรเงี้ยก็พอทำความรู้จักกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่น่ารักกันทั้งกลุ่มเลยอะไรเงี้ยแล้วเต้นเก่งร้องเก่งอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเห็นโอกาสว่าถ้าเราจะเอามาแทนใน part หนึ่งในคอนเสิร์ตเนี้ยมัน ก็สมควรที่จะเป็นเขามา
ก็เลยจีบเขามาเลย
จีบเลยครับบอกอยู่ว่างไหม <laughs> ใช่จีบเลย
Say yes ไวไหมคะเขา say yes ไวไหม
say yes ไวไหมหน่อยจริง ๆ ก็โอ้โห อยากบอกว่าก็ ถ้าคิวได้คิว match ก็ say yes กันเลย
เพลง20กว่าเพลง guest กี่คนคะ
Guest กี่คนบอกได้ไหม guest ไม่ได้ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะ Guest มีมากกว่า 5 คน
เออ
เพราะว่าBGYO มีแล้ว 5 คนฮะ ผมเป็นสมาชิกคนที่ 6
costume กี่ชุดดีกว่าถ้าอย่างนั้น
costume เปลี่ยนชุดไม่ทันโชว์เยอะมาก
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ครับ โอเคครับผม
วันเกิดปีนี้ยังไงฮะ
ตื่นเต้น วันเกิดปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่าได้มีการเดินทางได้มีการเติบโตที่โตขึ้นครับ เป็นหนุ่มขึ้นแล้วนะครับคุณแม่ มามีครับผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
เออ
ใช่
เป็นไง คำอวยพรจากมัมหมี่ทั้งหลายเป็นไงบ้างบอส
ได้ครับอะไรนะฮะ
คำอวยพรจากแฟนคลับเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆผมอยากจะบอกว่าอยากขอบคุณทุกคนครับผมทั้งของขวัญแล้วก็
สำหรับวันเกิดปีนี้
สิ่งที่ทุกคนทำให้มันแบบมัน fulfill ผมมากๆเลย แล้วก็จริงๆ ตอนนี้รู้สึกว่า ไม่เราไม่ได้ดูโซเชียลเลยเพราะว่าเราโฟกัสกับ
งานคอนเสิร์ต
การงานคอนเสิร์ตมากๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหลังจากคอนเสิร์ตจบน่าจะได้ recheck อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าออกไปเดินดูแล้วใช่ไหมคะแฟนๆจัดกันแบบ
อ๋อเดี๋ยวอาจจะออกไปหลังจากนี้ครับ
อ๋อก็เรียกว่าแบบว่าแฟนๆจัดเต็มกันมากเลย
ใช่ นี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะเมื่อกี้ก็นั่งทำ benefit ยังไม่ได้
พูดแล้วอยากออกพูดแล้วอยากออก
โอ้ยอยากออกไปแล้ว <laughs> ไปดูเป็นแฟนเต็มเลยอยู่ข้างหน้าเต็มเลยฮะ
ปีนี้ตั้งใจอยากทำอะไรพิเศษตัวเองบ้างครับเพราะนอกจากคอนเสิร์ตครั้งนี้อันนี้ละ
ปีนี้เหรอปีนี้ก็ จริงๆมีของขวัญให้ตัวเองครับปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตได้ ซื้อบ้านแล้ว
อ่
อ่
ใช
า
่
า
ขอบคุณนะคร
ด้วยครับบอยั
บแล้วก็ จริงๆปีนี้ก็ plan ไว้ว่าถ้ามีโอกาสมีซีรีส์สักเรื่องหนึ่งก็น่าจะ happy ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็น goal ละกัน
คนนั้นซื้อรถของเราซื้อบ้าน ก็เลย
ครับผม
ยังไงเอ่ย
มีบ้าน
ก็
ซื้อรถของเราคือซื้อบ้าน
กับรถ
ใช่ อ๋อจริงๆอ่ะแบบว่าจริงๆความฝันผมก็อีกความฝันหนึ่งก็คืออยากมีบ้านเพื่อให้แบบ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเช่าอยู่แยกกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันละครับใช่
อ๋อ
เป็นบ้านในฝันเลยไหมคะ
ก็เป็นหลังใหญ่พอที่จะอยู่ด้วยกันได้ครับผมใช่
อันนี้ก็ย้ายเข้าไปอยู่แล้วหรือว่า
อ๋อยังครับกำลังตกแต่งอยู่แต่ผมไม่มีเวลาเข้าไปดูเลยก็เลยไม่ค่อยได้อัปเดตเลย
ตกแต่ง
ใช้งบเท่าไหร่ครับบอส
คุณไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะใช่เอาแบบสบายสบาย ใช่ครับ
มันมีสัดส่วนไหนที่แบบเอ้ยต้องอันเนี้ยจะต้องเป็นส่วนของพื้นที่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
มีผมแบบว่าคือเวลาเราทำงานเนี่ยเวลาเราเจอคนเยอะๆกลับไปเราก็ต้องมีที่ที่ให้เราแบบว่า
เออทำ
เออฉันกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ยแบบ เป็นตัวเองได้แบบว่าสบายเต็มที่เลยอะไรเงี้ยใช่
ที่เราคิดว่าบอสจะทำห้องอัดห้องซ้อมดนตรีที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นห้องใช่เป็น feel ประมาณนั้นครับมีทั้ง ไว้อัดเพลงแล้วก็ไว้พักผ่อนอะไรเงี้ยไว้เล่นเกมก็มีใช่แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาได้ใช้หรือเปล่าใช่ครับ
แต่ว่าแสดงว่าเออปีนี้มีงานซีรีส์ที่คิดคาดว่าจะมี
อ่าใช่ครับผมสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องSurvivor Survivor ครับผม
Survivor กับค่ายดูมันดิ
จากค่ายดูมันดีก็ได้มีโอกาสไป collab ปีนี้ก็ได้ดูแล้วจริงๆปิดกล้องไปนานแล้วนะแต่ว่าใกล้จะได้ดูแล้วครับผมก็รอติดตามนะอยากจะบอกว่า
จะได้ดูแล้วใช่ไหม
สนุกแน่นอนครับ
จะบอกว่าเราเป็น
ผมบอกไม่ได้
<laughs> ทำไมทุกคนมีสติ
ถ้าผมบอกว่าผมเป็น
เออ
พี่จะเชื่อผมปะ
เชื่อไม่เชื่อบอส
เชื่อ
พี่จะเชื่อผมปะล่ะ
เออเชื่อพี่เชื่อบอสพี่พูดบอสด้วยพี่เชื่อหมด
โอ้ยพี่อย่าเชื่อผมเลย <laughs> จริงๆเรื่องนี้คือเราค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันไม่อยากให้มีใครแบบรู้เรื่องราวก่อนเลยเพราะอยากให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกันฮะ
อ่า
ใช่
แต่สำหรับงานเพลงละบอสสำหรับปีนี้
สำหรับงานเพลงก็จริงๆในคอนครั้งเนี้ยครับได้เอาเพลงเก่ามา arrange ใหม่ด้วยและคิดว่าหลังจากคอนเนี้ยก็จะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาที่ได้ฟังในคอนด้วย
อ่า
ใช่
วันนี้เห็นมีคุณพ่อคุณแม่มา
มา
ใช่คุณพ่อคุณแม่มาด้วยอยู่ด้านหลังใช่ครับมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้แต่ผมตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ก็เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเลยมาแบบถึงที่เลยด้วย
อ๋อ ใช่ครับตามไปทุกที่เลยครับ
เราจะเขินไหมอ่ะถ้าเกิดว่าแบบท่านนั่งดูอยู่
อ๋อไม่เขินครับผม <laughs> ไม่เขินนะว่าก็ อยากจะบอกว่าไงคือตอนอยู่บนเวทีเราน่าจะแบบ มองใครไม่เห็นเลยเพราะว่าข้างล่างน่าจะมืดหมดอะไรอย่างงี้ใช่
เรียกว่าวันนี้ก็มีแต่รวมพลคนที่แบบรักบอสทั้งนั้นเลยเนาะมาที่นี่
ใช่ครับ
อ่ะฝากถึงทุกคนหน่อยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตของบอสแล้ว
ใช่ครับก็ <laughs> เหนื่อยเลย ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Dream Warrior Concert Presented by Go Shop นะครับผมก็ คือคอนนี้ผมเต็มที่มากจริงๆนะครับ ก็สามารถไปสตรีมมิ่งได้เนาะที่ Event Pop นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานต่างๆด้วยนะครับผม IG boss.ckm นะครับ แล้วก็ Twitter TikTok boss ckm เหมือนกันครับผมใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ